สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์นะครับ วันนี้เราจะกลายเป็นสลามกันอีกรอบหนึ่งครับ ที่เล่นอีกรอบเพราะว่าหนึ่งเลย ตามหาตัวละครใหม่ สอง เล่น map เล่นล็อบบี้นะ เราเรียงกันไปเลยไหม โอเค เฮ้ย เสร็จยัง เสร็จยัง อุ๊ย โอเค เราต้องคอย หลับตาสิ ย่อ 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 ย่า โอยตาย อ๋อ ก็คือต้อง คอยหลบ โอเค ไม่เล่น มันยากเกินไปนะ เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ มันคือออบบี้ โอเค อุ๊ย คือเราว่ายน้ำไปเลย อ้าว ว่ายน้ำไม่ได้เพราะจะจมน้ำ ตกก็คือ จมน้ำไปเลยอ่ะ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย อยากจมน้ำ มันโยกเยกอะทุกคน เฮ้ย โยกเยกมากเลย โอ้ย ปึ๊บ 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 ไป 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 ปัดโถเอ้ย โถเอ้ย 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 ปึ๊บ เราอย่าแบบเร็วเกิน เมื่อกี้แบบ ปกติถ้าเกิดเร็วเกินแล้วมันจะดูแบบ ถ้าเกิดแบบ เร็วเกินอ่ะ มันจะดูแบบเหมือนเทพ <laughs> ไม่ใช่สิ โอเค โอเค นี่เกือบออฟอ่ะ เบื่อ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ที่ต้องมาเริ่มเล่นตรงนี้เลย นี่ นี่ เป็นไง เป็นไง เป็นไงนี่ เป็นไง เป็นไง อุ๊ย มีคนจมน้ำอ่ะ <laughs> มีคนจมน้ำ เจ็บ เจ็บ เอิบ แบบนี้มีหลายคนที่เล่นอยู่นะ คนนี้นะ เนี่ยคนเนี้ย เนี่ย เลเวลเยอะที่สุดและ เลเวล 40 9 นะครับ ทุกคน เฮ้ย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  ยกเยสเสร็จยัง ปึ๊บ เฮ้ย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  เฮ้ย โยกเยกันอีกรอบนึง ไป ไป เย้ สุดยอด เลเวลเท่าไหร่แล้ว เลเวล6นะทุกคน เฮ้ย จริงเหรอ เลเวล6นะ เราก็ต้อง เปลี่ยนตัวละครให้กลายเลเวล6ไหนอะเลเวล6ไหนมีเลเวล6ไหม อันนี้เลเวล10เป็นแอปเปิลไปก่อนนะทุกคน ต้องเป็นแอปเปิลไปก่อน แล้วอันนี้ก็คือกินพิซซ่า อ๋อ ก็คือ obby พิซซ่า มันหมุนด้วย โอเค เข้าใจแล้ว เฮ้ย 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 ผมนึกว่าเป็น obby ปกติ ความจริงมันไม่ปกติ ไป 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 เราต้องค่อยๆกระโดด ฮึบ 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 ไป โห เดี๋ยวนะ หมุน หมุนเยอะเกิน นี่ อันละ อัน เดี๋ยวนะ อันละหมุนทีนึง เฮ้ย อ๋อ ตอนมันหมุนมันจะทำให้เราออกไปด้วย โอเค เข้าใจ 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 งั้นก็ต้องรีบ นิด หนึ่งนะ ต้องรีบมาก อุ้ย โอ้โห อันสุดท้ายแล้วเชียว ผลไม้ อันนี้ก็คือเหมือนเป็นเลือกเจอแล้ว UFO UFO เฮ้ย มันโดน UFO ได้ไหม เพื่อนโดน UFO ได้ไหมอ่ะ ห้ามโดนเหรอ ก็โดนไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ มันไม่ลื่นตาม มันไม่ลื่นตามนะ ตกมาจากท้องฟ้า โอ้ บางอันจะหาย เฮ้ย มีดนตรีด้วย เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ นี่แน่ นี่แน่ หา ทำไงอ่ะ เล่นยังไงเหรอ ก็คือนี่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ แล้วมันต้องทำไงอะใครรู้บ้าง ผมเล่นไม่ได้ เล่นไม่เป็น อันนี้เคยเล่นแล้ว อ่ะ ออบบี้ อุ๊ย อุ๊ย อ๋อ ต้องกระโดดด้วย ต้องมีการกระโดดด้วยนะ ฮึบ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย my god เฮ้ย ต้องรีบไป รีบไปเร็วนะ เฮ้ย โดนที่จับ โอ้ ดาบ โอ้ นี่ผมคือเล่นเก่งไหมเนี่ยผมเนี่ย ผมก็กดกระโดดค้างไปเลยทุกคนเห็นไหม เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ โอเค รู้แล้ว เราต้องกระโดดนะครับทุกคน เฮ้ย ฮะ รอดได้ไงเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนะ เฮ้ย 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 โอเค มีดก็จบไปแล้ว อันนี้นาฬิกาเอาไปแล้วนี่ ฮะ โอ้ ขอบคุณมากเลย อ้าว แค่นี้เองเหรอ ขอบคุณมากที่เอาออก เอาออกมาสักที ฮึบ เฮ้ย กระโดดแค่2ครั้ง เร็ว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  ต่อไปนะครับทุกคน อันนี้ก็ เป็นแบบว่า EP 1 and the best slime is you อะไรเนี่ย you อยู่ดีๆก็ผ่าน เฮ้ย เดี๋ยวนะ อยู่ดีๆก็ผ่านด้วย อันนี้ไม่เอาไปแล้ว โอเค อันนี้ ฮะ มีโลกด้วยนะ เฮ้ย อ๋อ มันจะมีการแบบ ถีบกันไปถีบกันมา นี่คือแผนที่อาจจำได้ อ่ะ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ <laughs> ยังไม่ได้เล่น ผลไม้ โอเค ก็ ชอบเล่นอันเนี้ย ไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็กระโดด วิ น่าจะประมาณนี้ โอเค แล้วก็มาฝั่งนี้ ปึ๊บ แล้วก็กระโดด กระโดดจากนั้นก็ปึ๊บ ไป เย้ เลเวล 13 เลเวล 13 จะซื้อตัวละครอะไรได้บ้าง และอันนี้คือ Robux เหรอ เฮ้ย ฟรีไหมอ่ะ อ๋อ VIP โอเค อันนี้เป็นส่วนของ VIP เท่านั้นนะ อันนี้เลเวล 25 20 15 เลเวล 10 กลายเป็นสลามสี่เหลี่ยมนะทุกคน โอเค ทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับ แต่ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่อง น้องปลื้มฟิวเจอร์ แล้วก็กดกระดิ่ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกริ๊ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมขึ้นอันนี้ได้สักทีนะครับ โอ้ยมันขึ้นยากจังเลย บ๊ายบาย ตกอีกแล้ว โอ้ย